ส่วนความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจวังทองหลางเนี่ยนะครับติดโควิดหลังจากกลับไปที่บ้านก็คือสมุทรสาครเนี่ยนะฮะแล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่หลายเหตุการณ์รวมถึงการชุมนุมของกลุ่มรีเดมเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ด้วยล่าสุดทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็พูดถึงการที่ดาบตำรวจสมยศนวมเจริญชุดควบคุมฝูงชนสน.วังทองหลางติดโควิด สิบเก้า ท่านบอกว่าตอนนี้ส่งตัวตำรวจ ยี่สิบห้า นายไปตรวจหาเชื้อโควิดแล้วก็ควบคุมตัวนะครับเพื่อสังเกตอาการอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วเนื่องจากตำรวจทั้ง ยี่สิบห้า นายถือว่าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนอกจากนี้ยังมีอีก สิบหก นายนะครับที่เข้าสู่กระบวนการกักตัวที่บ้านพักเพื่อเฝ้าระวังตัวเองและสังเกตอาการรวมทั้งสั่งให้ทำความสะอาดพื้นที่สน.วังทองหลางทันทีจากการตรวจสอบดาบตำรวจนายนี้นะครับเป็นผู้ทำหน้าที่ดูแลรถผู้ต้องขังในพื้นที่การชุมนุมเท่านั้นยืนยันว่าตำรวจนายนี้ไม่ได้เข้าไปเผชิญหน้าหรือสัมผัสกับกลุ่มผู้ชุมนุมนอกจากนี้ครับยังสั่งการให้ผู้บังคับบัญชาไปตรวจประวัติไปหาเหตุและผลว่าทำไมดาบตำรวจคนนี้ถึงเดินทางไปยังจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงก่อนจะกลับมากรุงเทพปฏิบัติหน้าที่ทันทีโดยไม่มีการกักตัวมีทีมสอบสวนโรคกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบต่อไปนะครับ ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็สั่งการให้กองทัพมีความเข้มงวดกวดขันพื้นที่ชายแดนเพื่อป้องกันแรงงานต่างด้าวนะครับจะเข้ามาในไทยแล้วก็มีการแพร่ระบาดของโรคนะครับ พลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมท่านก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็แสดงความขอบคุณกำลังพลของทุกเหล่าทัพที่ปฏิบัติงานสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต่อเนื่องที่ผ่านมาโดยกำชับให้กองกำลังป้องกันชายแดนประสานการทำงานกับตำรวจคงความเข้มข้นเฝ้าระวังและสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยเฉพาะพื้นที่ด้านตะวันตกนะครับควบคู่กับการ คงความต่อเนื่องสนับสนุนการตรวจคัดกรองประชาชนที่เดินทางเข้ามาในประเทศทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศนะครับทั้งการสนับสนุนดูแลพื้นที่เสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคพร้อมทั้งขอให้กำลังพลทุกเหล่าทัพที่มีความพร้อมร่วมสนับสนุนบริจาคโลหิตให้สภากาชาดไทยซึ่งตอนนี้ยังคงขาดแคลนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการเข้ารับการรักษาเร่งด่วน แล้วก็ให้เตรียมพร้อมโรงพยาบาลสนามทั้ง สามสิบ แห่งรวม เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสอง เตียงให้พร้อมรองรับสถานการณ์การระบาดของโรคที่อาจเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ดำรงความต่อเนื่อง ในการบริหารจัดการสถานกักกันควบคุมโรคแห่งรัฐทั้ง State Quarantine แล้วก็ Alternative State Quarantine นะครับรวม หนึ่งร้อยห้าสิบหก แห่งแล้วก็ขอบคุณในการบริหารจัดการดูแลคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศต่อเนื่องที่ผ่านมาให้มีมาตรการมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการได้รับการแสดงความชื่นชมจากสมาคมคนไทยในบาเรนและเอกอัครราชทูตไทยประจำบาเรนด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านก็ได้เรียกทีมเศรษฐกิจนะครับและที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจเนี่ยมาหารือที่ห้องประชุมตึกไทยคู่ฟ้า โดยวันนี้เนี่ยนำโดย นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่เข้าไปประชุมหารือกับท่านนายกคาดว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจหลังจากที่สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มทรงตัวรวมไปถึงอาจมีการหารือออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการตามที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาสมช.บอกนะครับก็จะมีการคลายล็อกมาตรการในช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้นั่นเองครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าโมเดลเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดเนี่ยช่วยผลักดันการส่งออกสินค้าเกษตรสร้างรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มมากขึ้นนะครับเรื่องนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับก็พูดถึงตัวเลขการส่งออกภาคการเกษตรของไทยโดยเฉพาะการส่งออกผลไม้สดในปีที่ผ่านมามีการขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ สิบห้าจุดสี่ ปริมาณ หนึ่งจุดหกสี่ แสนตันนะครับมูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านบาทเนื่องจากว่าคุณภาพของสินค้าเกษตรไทยประกอบกับภาคเอกชนที่มีศักยภาพและการใช้โมเดลเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ในการขยายตลาดเพิ่มช่องทางการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์เพื่อกระจายสินค้าไทยไปสู่ตลาดใหญ่ๆสำคัญของโลกไม่ว่าจะเป็นอินเดียสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะครับผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางสินค้าเกษตรและอาหารคุณภาพของโลกซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ได้ให้ทูตพาณิชย์ทั้ง ห้าสิบแปด แห่งใน สี่สิบสาม ประเทศทั่วโลกเร่งประเมินความต้องการของตลาดและสถานการณ์การส่งออกที่จะช่วยสนับสนุนรายได้เข้าประเทศตั้งเป้าหมายการส่งออกรายประเทศและรายสินค้าต้องขยายตัวหรือเติบโตที่ร้อยละสี่นะครับ ทางรองโฆษกสำนักนายกเนี่ยก็บอกด้วยนะครับว่าท่านนายกมีความพึงพอใจอย่างมากที่โมเดลนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็เน้นย้ำการทำงานแบบบูรณาการรูปแบบทีมประเทศไทยประกอบไปด้วยภาครัฐเอกชนและประชาชน ซึ่งจะทำให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้าภายใต้โมเดลนี้ก็คือเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการทำงานอย่างบูรณาการจากต้นน้ำไปยังปลายน้ำซึ่งผลประโยชน์สุดท้ายก็จะเกิดกับประชาชนและเกษตรกรที่จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ